رغم الظلام يلفه لف السوار. ردي أباطيل الطغاة وأبحري بالدين لا تخشين أمواج البحار، ولتشمخي بالدين حتى تسعدي، وامضي به في دربك أسمى شعار.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ดอกไม้แห่งอิสลามครับนะครับยามสายของวันพุธครับ 9:30 น.โดยประมาณถึง 11 น.ครับ ทาง White Channel ครับกับชั่วโมงครึ่งของรายการที่เราจะมอบให้กับดอกไม้แห่งอิสลามครับความเป็นผู้หญิงความสวยงามความอ่อนโยนความหอมหวานครับความสูงส่งทุกอย่างครับที่เราอยากจะมอบให้กับเธอครับผู้เสียสละกับความเหนื่อยยากครับกับความอดทนกับความอดกลั้นเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับสามีให้กับครอบครัวและก็มอบให้กับสังคมบนโลกดุนยานี้เพื่อกับความดีงามของดอกไม้แห่งอิสลามครับกับวิทยากรของการพูดคุยกับเราครับในรายการอาจารย์ยูซุฟศรีมาลาครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม พี่น้องครับความหนาวครับกับบรรยากาศความคุกรุ่นของการเมืองของสังคมครับก็ต้องพยายามที่จะศึกษาและก็วิเคราะห์ ก็ดำเนินชีวิตไปในหนทางที่ถูกต้องอย่าเพลี่ยงพล้ำอย่าตกเป็นเหยื่อครับกับความไม่ถูกต้องกับความไม่ดีงามของอิสลามครับแล้วก็ประเด็นหนึ่งครับที่เราจะพูดคุยในวันนี้ ที่จะเน้นย้ำถึงบรรดาดอกไม้ที่เป็นแม่บ้านทั้งหลายครับกับการดูแลบริหารกิจการภายในบ้านของตัวเองเนี่ยปรากฏว่า เราอยากจะประดับประดาหรือว่าเรามีความจำเป็นครับกับการที่จะต้องซื้อหาสิ่งของครับเข้ามาใช้ภายในบ้านของเรา มันอยู่ภายใต้กรอบของความอยากได้หรือมันอยู่ภายใต้กรอบของความจำเป็นครับเพราะว่าประการหนึ่งก็คือว่า เราพยายามที่จะสะสมสิ่งของภายในบ้านด้วยกับการหาซื้อมาในระบบวิธีการของการผ่อนส่งครับแม่บ้านผ่อนส่งครับในวันนี้เป็นเรื่องราวของแม่บ้านที่พยายามจะหาสิ่งของไว้ใช้ภายในบ้านแต่ว่าไม่สามารถที่จะซื้อหาได้โดยตรงก็เลยต้องไปผ่อนครับหมดตัวนี้ก็ผ่อนตัวนั้นหมดตัวนั้นก็ผ่อนตัวนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นความสุขของแม่บ้านครับบางครอบครัวอาจารย์ยูซุฟครับ การที่เราซื้อของผ่อนส่งครับ กับในอิสลามครับ จะมีดอกเบี้ยที่ปะปนอยู่ด้วยครับในของที่เราผ่อนส่งจะซื้อตรงๆก็ซื้อไม่ได้เลยต้องใช้วิธีการนี้อิสลามบอกอะไรบ้างครับกับดอกไม้อิสลามในวันนี้ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม ครับอาจารย์ครับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ แม่บ้านเงินผ่อน
ไม่ว่างกัน
ครับ
ครับผมครับ
หรือผ่อนของอะไรกันแล้วแต่นะเข้าใจกัน
อ่า ฮะครับครับ
อันดับแรกเรามาดูคำว่าการขายการค้าการขายหรือว่าการขายแบบผ่อนส่งเนี่ยเป็นที่อนุญาตหรือไม่ตามหลักการของอิสลาม
ครับ
ตามหลักการอิสลามหรือว่าที่นักวิชาการได้พูดถึงการค้าขายประเภทนี้เรียกว่าอัลบัยอุบิตตักซีตนะครับอัลบัยอุคือการขายบิตตักซีตคือการเป็นผ่อนหรือว่าเป็นช่วงๆไป
อือฮึ
นั้นอัลบัยอุบิตตักซีตนะครับที่นักวิชาการได้พูดเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่อนุญาตแต่ว่ามีเงื่อนไขหลายประการ
ครับ
อินชาอัลลอฮ์เราก็ค่อยเพิ่มเติมหรือเสริมไปตรงนี้ รูปหรือลักษณะของการค้าขายประเภทเนี่ย หรือว่าอัลบัยอุบิตตักซีตก็คือการค้าขายที่ไม่ใช่เงินสดนะ
อือฮึ
ถ้าเราซื้อของปากกาด้ามหนึ่งผมขายอาจารย์สดิกิน10 บาทอาจารย์ให้เงินผมมาอันนี้ก็คือเป็นการ
ซื้อสด
ซื้อสดเป็นการซื้อปกติอันนี้ก็เป็นของที่ฮาลาลแน่นอนชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ครับ อือฮึ
ตกลงกัน10 บาทผมให้ปากกาอาจารย์ไปอาจารย์ให้เงินผมมา10 บาท
อือฮึ
อย่างนี้ก็ชัดเจนแต่ถามว่าถ้า
อือฮึ
ปากกาเนี่ยถ้าผมจะขายอาจารย์แบบผ่อนได้ไหม
อืม
อาจารย์บอกว่าอาจจะไม่มีเงินที่จะให้
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นที่อนุญาต ในการที่จะขายแบบผ่อน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นปากกาด้านเนี่ยผมขายอาจารย์10 บาทนะ
อ่าฮะ
อาจารย์บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีขอผ่อนเดือนละ3 บาทแล้วกันครั้งแรกนี่ให้มา4ก่อน
ฮะ
แล้วก็เดือนต่อไปก็3แล้วก็อีกที่เหลืออีก3 บาทนะก็เดี๋ยวเดือนต่อไปอย่างนี้ก็เป็นที่อนุญาตหรือ
อ่าฮะ
จะขอรอไปจ่ายเดือนหน้าทีเดียว10 บาทเลยก็เป็นที่อนุญาตแปลว่าจะรอผ่อน
อือฮึ
จะจ่ายเป็นช่วงๆที่เราเรียกว่าผ่อนกันเนี่ยหรือว่าจะให้มาแบบรอ2
อือฮึ
เดือน3 เดือนแล้วแต่ตกลงแล้วก็ให้มาเลยเป็นทั้งหมดก็ถือว่าได้เหมือนกัน
ครับ
ตามคำพูดที่มีน้ำหนักของนักวิชาการคือการขายลักษณะอย่างนี้
ครับ
หรือว่าจะขายระหว่างเงินสดกับเงินผ่อนแล้วมีค่าที่แตกต่างกันก็เป็นที่อนุญาต
อ่าฮะอ่าฮะ
ในการตกลงในตอนนั้น
อือฮึ
<coughs> ยกตัวอย่างเช่น ผมขายปากกาอาจารย์เนี่ยด้ามเนี่ย10 บาทซื้อตอนนี้นะ
ครับ
ผมบอกอาจารย์ว่า10 บาท แต่ถ้าอาจารย์จะซื้อผ่อนจากผมเนี่ยเป็นเงินผ่อนเนี่ยผมขาย 15ตรงนี้ถือว่าได้ไม่ได้เป็นดอกเบี้ยไม่ได้เป็นริบา
ครับ อือฮึ
อยู่ที่การตกลงกัน
ครับ
ถ้าขายตอนนี้เงินสดผมขาย10 บาทแต่ถ้าขายเงินผ่อนผมขาย15นะ
อือฮึ
อ้าวว่ากันไปเดือนละ5 บาท5 บาท3 เดือน
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
เท่ากับว่า
ก็สามารถที่จะกระทำได้
เท่ากับว่าคนซื้อเงินผ่อนเนี่ยอาจจะแพงกว่าซื้อเงินสดนะอาจารย์
ครับผม
แต่ไม่เป็นดอกเบี้ย
ไม่เป็นดอกเบี้ยเพราะว่าเราได้มีการตกลงกันในราคาตรงนี้ว่าถ้าขายเงินผ่อน
อือฮึ
ขายเท่านี้นะขายเงินสดขายเท่านี้นะ
อยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อว่าจะซื้อไหม
ครับ แต่มันจะใกล้เคียงเหมือนกันนะ
อืม
ใกล้เคียงกับเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของรีบาเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะอีกลักษณะหนึ่งที่ไม่เป็นที่อนุญาต ยกตัวอย่างเช่น ผมขายปากกาด้ามเนี่ยเอาละเงินผ่อน15 บาท
อืม
แต่ผมบอกกับอาจารย์ว่าหรือเรามีการตกลงกันว่าถ้าอาจารย์ช้าไปสักเดือน2 เดือนถ้าช้าไปเดือนหนึ่งผมจะขอเก็บอีก5
อ่า อือฮึ
บาทนะ
อือฮึ
เป็น20 เป็น25 เนื่องจากการ
อืม นะฮะ
ล่าช้าในการชำระ
อือฮึ
ตรงนี้ถือว่าเป็นริบาเป็นดอกเบี้ย
ครับ
มันจะต้องไม่เกินจากที่เราตกลงกัน
อือฮึ
อาจารย์จะจ่ายช้าเนื่องจากมีปัญหามีเรื่องของเร่งด่วนในเรื่องความเจ็บป่วยมีอุบัติเหตุอะไรต่างๆเราทดสอบแล้วแต่ ว่าคนที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยหรือว่าผมเนี่ยขายของแล้วก็อาจารย์อาจจะชำระผมช้าเนี่ยผมก็ให้สมควรที่จะรอคอย เพราะเนื่องจากว่าอาจารย์มีเหตุจำเป็นแต่ว่าไม่อนุญาตไม่ว่าจะเป็นการตกลงในขณะนั้นเลย
อือฮึ
หมายความว่าผมกับอาจารย์ตกลงกันว่าถ้าช้านะและอาจารย์ก็ยินยอมอย่างนี้ก็ไม่ได้
อืม
หรือผมจะมาไม่ได้คุยกันตอนที่เราทำการค้าการขายแต่ผมเนี่ยจะมาเอาอาจารย์ทีหลังไม่ได้
อือฮึอันนี้ที่อาจารย์บอกว่าถ้าช้าก็แม้ว่าจะตกลงกันไว้ก็ไม่ได้อาจารย์เช่นอาจารย์ผมให้อาจารย์ผ่อน3
เพราะเราตกลงแค่ 15
เดือนนะแต่ถ้าอาจารย์ไม่ส่งตามกำหนด3 เดือนเนี่ยถ้าเดือนที่4ถึงเดือนที่4เนี่ยผมปรับอาจารย์5 บาทเนี่ย
เป็นค่าปรับอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ถือว่าเป็นริบาถือว่าเป็นดอกเบี้ย
อืม
หรือไม่ใช่ในตอนนั้นนะผมกับอาจารย์ไม่ได้คุยกันแต่ตอนหลังเนี่ยผมขายของอีก3 เดือนเห็นอาจารย์ ล่าช้าในการชำระแล้วผมมาเก็บเพิ่มอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
อ่าครับ
ถือว่าเป็นริบาถือว่าเป็นดอกเบี้ย
อืม เกินจากที่ตกลงกันไว้หรือเปล่า
ใช่มันเกินจากที่ตกลงแม้ว่าเราจะตกลงกันตอนนั้น
อืม
ว่าถ้าเกินนะชำระล่าช้าไปนะขอเก็บเพิ่มและอาจารย์ยินยอมก็ไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
เพราะการไปยินยอมในเรื่องของริบาเรื่องดอกเบี้ยไม่ได้เหมือนเราไปเซ็น
อ๋อ อือฮึ
เหมือนกันบัตรเครดิตที่เราเคยพูด
อ่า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 ฮะ
เพราะว่ามันมีการยินยอมซึ่งบางทีเราไม่อาจจะไม่ได้อ่านแต่ที่เคยได้ยินมาเนี่ยทั้งหมดหรือแทบทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ อ่าฮะ ถ้าผิด
มันมีเงินมันมีตรงนี้อยู่ว่าถ้าคุณช้าไปคุณจะต้องเสียในเรื่องของดอกเบี้ย
อ่า อ่าฮะ ครับ อือฮึ
หรือที่บอกค่าปรับตรงนี้
อันเนี้ยเหมือนกับ
ค่าปรับ
เป็นการตกลงในสิ่งที่ผิด
ครับผม
ซึ่งใช้ไม่ได้
ไม่ได้
อ่าถึงแม้ว่าจะเป็นค่าปรับก็ไม่ได้นะอาจารย์
ค่าปรับก็คือมองแล้วก็เขานักวิชาการถือว่าเป็นดอกเบี้ยเป็นการค้าที่มันคือสิ่งที่เพิ่มมาจากที่เราได้ตกลงกัน
ครับ อือฮึ อืมครับ
นั่นเราปูพื้นฐานก่อนว่าถ้ามันมีลักษณะอย่างนี้และบ้านเราก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นเงินผ่อนเนี่ยก็จะมีลักษณะอันนี้อยู่ก็ต้องระวัง
อืม
อุลามะบอกว่าแม้กระทั่งเราจะคิดว่า เราสามารถจะให้ได้ ยกตัวอย่างเช่นที่เราตกลงนะผมตกลงกับอาจารย์ผมขายของแล้วอาจารย์ก็ตกลงกับผมว่าถ้าล่าช้าในการชำระอาจารย์ก็จะจ่ายค่าปรับให้
อ่าฮะ
แล้วอาจารย์แต่อาจารย์ยินยอมนะและอาจารย์ก็คิดว่าผมให้ได้
อืม
ผมคงไม่ช้าหรอกอย่างนี้เขาบอกว่าไม่ได้เพราะมันอาจจะเกิดเหตุในอนาคต
เป็นการตกลงกันไปแล้ว
และมันไปตกลงไปแล้วยอมรับไป
อ่า
ในลำดับแรกแล้วและอีกประการต่อมาถ้าหากอัลลอฮ์ทดสอบล่ะ
อืม
อาจจะมีเหตุผลอาจจะเดินทางล่ะอาจจะเจ็บป่วยต้องเอาเงินไปรักษาแล้วไม่ได้สามารถชำระได้ทันท่วงทีหรือตามกำหนดเวลา
อือฮึ ครับ อือฮึ
ก็ต้องถูกปรับ
อือฮึ
นั้นตรงนี้เขาก็ถึงว่าไม่เป็นที่อนุญาตฉะนั้นการ ขายของแบบผ่อนส่งเนี่ยก็เป็นที่อนุญาตแหละแต่จะต้องไม่มีเรื่องของดอกเบี้ยนะมีการตกลงผ่อนชำระกันเดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ตกลงกันไป
อือฮึ
อันนี้เราปูพื้นฐานก่อนว่าทำได้แต่ต้องปราศจากดอกเบี้ยหรือค่าปรับอย่างที่บอก
อือฮึครับทีนี้อาจารย์ประเด็นของการที่เรานำเอาเรื่องนี้มาพูดคุยก็เป็นเพราะว่ามีแม่บ้านเนี่ยครับคือฐานะก็ไม่ได้มั่งมีอะไรนะอาจารย์แต่ว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ของในบ้านจะมีวิทยุมีโทรทัศน์มีพัดลมมีตู้เย็นอะไรพวกเนี้ยคือถ้าไม่มีก็ชีวิตก็อยู่แบบว่าไม่ค่อยสะดวกสบายก็เลยอยากจะมีทีนี้
นะครับ ครับผม
พอมีโทรทัศน์แล้วเนี่ยก็อาจจะไปผ่อนวิทยุมีวิทยุผ่อนเสร็จแล้วก็จะไปต่อด้วยตู้เย็นอะไรเนี่ยก็คือชีวิตเนี่ยอยู่กับการผ่อนของมาโดยตลอดเลย เพราะถ้าไม่ผ่อนก็อยู่ไม่สะดวกก็เลยใช้วิธีการแบบเนี้ย อาจารย์จะบอกได้ที่เป็นข้อคิดให้กับแม่บ้านได้บ้างว่ามันอยู่กับดอกเบี้ยนะมันอยู่กับอะไรอย่างเงี้ย
เอาแหละถ้าเป็นยุ่งกับดอกเบี้ยอันนี้แน่นอนนะทุกคนต้องตัด
อือฮึ
แต่ถ้าเราบอกว่าปราศจากดอกเบี้ยแหละอันนี้เรามาดูอีกขั้นตอนหนึ่งโอเคเมื่อการค้าขายแบบนี้มันฮาลาล
ครับ
ตามพระพุทธมีน้ำหนักของนักวิชาการได้เนี่ย เราก็ต้องมาดูว่าหลักการศาสนาเนี่ยสอนให้เรามีความพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้
ครับ
ก็หมายความว่าเราไม่ได้ขวนขวายนะ
อือฮึ
หมายถึงว่าเราก็พยายามขวนขวายที่จะประกอบสัมมาชีพอะไรต่างๆแต่ว่าถามว่าถ้ามันเกินขอบเขตเช่นต้องฮารอมหรือต้องซอเลมต้องอาธรรมต่อคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้
อือฮึ
นะครับที่จะไปคดโกงไปคนอื่น ต่อผู้อื่นเนี่ยไม่ได้ ฉะนั้น จากตรงนี้ศาสนาสอนให้เรามีความพอใจในตัวเองถามว่าการค้าขายแบบผ่อนส่งนี่ก็ถือว่าเป็นหนี้แบบหนึ่ง
กำลังจะพูดเลยครับครับครับ
เพราะว่าเราไม่ได้เหมือนถึงว่ามันมีสิ่งที่ค้างเราอยู่
อือฮึ อืมครับ
อุลามะบอกว่าแม้กระทั่ง ถ้า ตอนนี้ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็คือเขาจะส่
บิน
งเป็นบิลมาให้
อ่าฮะ
เขาบอกตรงนี้ถือว่าเราเป็นหนี้อยู่
อ่า
นั้นก็บอกว่าเราเนี่ยเมื่อได้รับใบมาเนี่ยนะให้รีบชำระ
อืม
จะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบางทีบางคนเนี่ยมีนะแต่บางทีรออีก5วันเป็น7วัน
อ่าฮะดึงเอาไว้อือฮึอือฮึ
เป็นสัปดาห์ดึงไว้ แล้วที่ก็มีจะจ่ายแล้วแหละตรงนี้อุลามะบอกว่าเนี่ยคือไดนุนคือดีหนี้เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องรีบจัดการเมื่อได้รับใบมาวัน2วันสะดวกเนี่ยรีบไปจัดการเลยเพราะมันเป็นหนี้เรา
อือฮึ ครับ
เหมือนกันการค้าขายแบบนี้เหมือนกับว่าเราก็ยังเป็นหนี้เพราะเรายังจ่ายไม่หมดก็ยังค้างเขาอยู่
อือฮึ อือฮึ
นั้นมีดุอาบทหนึ่งที่นบีสอนเราในช่วงท้าย ของตะชาฮุดเนี่ยนะก่อนที่จะให้สลามเนี่ยที่นบีขอดุอาว่าอัลลอฮุมะอินนีว่าถัดมานะวะอูซุบิกะมินันมะซะมิวัลมักรอม
ครับ
และฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากการทำบาปวัลมักรอมและก็การมีหนี้สินหรือการเป็นหนี้เป็นสิน
อือฮึ ครับ
นั้นอิสลามสอนให้เราเนี่ยมีความพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้ นะครับไม่ขวนขวายไม่พยายามหรือว่าที่ว่าจะเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็จะต้องเป็นหนี้บางทีไอ้นี่อย่างที่บอกอันนี้ยังไม่หมดไปอันที่สองอันที่สองยังหมดไปอันที่สามกลายเป็นว่าหนี้พารุงพารัง6-7อย่างเนี่ยเป็นหนี้ทั้งหมดเลย
อืม อือฮึ อือฮึ
อันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงว่ามีดอกเบี้ยหรือว่าค่าปรับนะ
ครับ
ซึ่งมันก็บาปอะนะ
อะฮะ
แต่ตรงเนี้ยซึ่งหลายๆคนหลายๆครอบครัวก็มีลักษณะอันนี้อยู่ไง
อือฮึ
บางคนบอกว่ามันจะด้วยความจำเป็นมันจะด้วยยังไงเอาแหละถ้าเราบอกว่าแบบผ่อนส่งแล้วไม่ต้องผิดหลักการแต่ว่ามันมีหนี้อยู่ ของ 6-7 อย่างในชีวิตเนี่ยชีวิตมันก็ไม่สบาย
นะคนเป็นหนี้นะอาจารย์นะถึงแม้
คนเป็นหนี้ไม่สบายครับ
ไม่มีดอกเบี้ยคนเป็นหนี้เนี่ยนบีเคยมีปัญหาอะไรกับคนเป็นหนี้ไหม
มีปัญหา
เช่นนบีจะไม่ละหมาดให้คนที่มีหนี้สิน
อย่างนั้นใช่
อือฮึ
คือหนี้อัดไดหนึ่งถ้าบอกว่าอัดดีนคือศาสนา ดีนแปลว่าศาสนาแต่อัดไดนี่เปลี่ยนเป็นสระฟัตห้างบนอัดไดหนึ่งคือหนี้สิน
ครับ อืม
ดังนั้นความที่มันหรือว่ามันเป็นความร้ายแรงของความผิดอันนี้หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ค้างอยู่เนี่ยนบีถึงกับไม่ละหมาดให้
อือฮึ
แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆไง
ครับ
และเพราะว่ามันยังค้างอยู่
อือฮึ
มันยังค้างอยู่มันยังไม่หมดถ้าตัวเขากับอัลลอฮ์มีความผิดมีอะไรเนี่ยอันนี้ก็เขาก็เตาบะห์ตัวกับอัลลอฮ์ไปแต่ถ้าหากว่ามันมีกับผู้คนเนี่ยอันนี้มันก็อะไร
ครับ
มันก็ไม่หมดไงมันค้างอยู่ถ้าเขาไม่ฮาลาลหรือเขาไม่ยกให้เนี่ย
อา ครับ
นั่นมันเป็นสิ่งที่อย่างที่บอกอาจารย์บอกว่าตามหะดีษนบีไม่ละหมาดให้คนมีหนี้สินยกเว้นว่าใครจะมาประกัน
รับ
ว่าจะใช้ให้ครับนบีถึงจะยอมละหมาดให้
อะฮะ ครับตรงเนี้ยจะเห็นได้ว่าเวลาที่เขาจะละหมาดหรือเขาจะประกาศว่าผู้ตายมีหนี้สินกับผู้ใดให้มาติดต่อคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะให้ ผู้ตายเนี่ยพ้นจากภาวะหนี้สินนะจะได้กลับไปสู่แล้วด้วยกับการพ้นจากภาวะหนี้สิน
ครับ
ทีนี้ปัญหาว่าคนที่อยู่ก็ต้องรับผิดชอบต่อไป เพราะฉะนั้นประเด็นที่อยู่ก็คือว่าแม่บ้านบางคนเนี่ยมีความสุขกับการผ่อนของอาจารย์ คืออย่างที่ว่าหมดตัวนี้ผ่อนตัวนั้นเนี่ยคือไม่ได้คิดถึงว่าเอ้ยหนึ่งเกี่ยวพันดอกเบี้ยไหมสอง การเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยมันมีผลยังไงต่อชีวิตประจำวันของตัวเองเนี่ยก็เลยเป็นประเด็นทีนี้อาจารย์ เอ่อ ไอการที่เรา ไปมัดจำของไว้เนี่ย เสร็จแล้วเราไม่สามารถที่จะไปชำระเขาได้ตามที่ตกลงกันไว้ ด้วยอิสลามเนี่ยมีการยึดมัดจำได้ไหม
เรื่องของมัดจำอันนี้ผมยังไม่ได้ดูคำพูดของนักวิชาการอันนี้ไม่รู้
อือฮึ อือฮึ
นะครับเรื่องของมัดจำบางทีมีการมัดจำและยึดอันนี้ยังไม่ได้ไปดูในคำพูดของนักวิชาการ
ครับ อือฮึ อะฮะ
แต่ว่าอย่างที่บอกตรงเนี้ย ของที่เราแต่อาจจะเป็นการ ค้ำประกันได้
อะฮะ
หมายถึงว่าบางทีเนี่ยบางอย่างคือผมขายของอาจารย์แล้วเนี่ยขายแบบผ่อนส่งเนี่ย ผมเนี่ยจะมาเอาของเนี่ยไว้กับผมไม่ได้ หมายความว่าผมก็ต้องให้ของอาจารย์เอาไปใช้ประโยชน์แต่อาจารย์ก็ผ่อนผมมา
อะฮะ
ไม่ใช่ผมบอกว่าผ่อนหมดแล้วค่อยเอาของไปอย่างนี้ไม่ได้
ๆอ๋อๆอะฮะอะฮะ
เพียงแต่ว่ามันจะมีลักษณะในราชการบอกว่าเขาให้เป็นดอมานให้เป็นประกันไว้กลัวว่าจะจ่ายไม่ครบอันนั้นก็จะมีรายละเอียดที่นักวิชาการพูดหรือว่าอย่างที่บ้านที่เราเรียกกันบางทีเอาของไปจำนองไปจำนำไว้ค้ำประกันไว้
ครับ อืม อา อือฮึ
บางทีเอาของไปแต่ว่าเอ้ยแล้วจะมาคืนมันก็เอาที่ดินเอาบ้านเอาอะไรอย่างเงี้ยเอามาค้ำประกันไว้อย่างนั้นว่าไปในรายละเอียด
อือฮึ อือฮึ ครับ
อันนั้นจากตรงเนี้ย คือมันคงไม่ใช่เป็นความสุขหรือความสนุกนะแต่ไอความที่มันความเคยชิน
อืม
แม่บ้านบางทีก็คือถามว่าใครจะดูแลในบ้านหลักๆอ่ะสามีไม่อยู่กับภรรยาบางทีเซลล์ก็มาแล้วเซลล์พูดเก่งไหมล่ะโอ้โหน้ำไหลไฟดับ
อ่าฮะ อืม
แล้วผู้หญิงเนี่ย ถ้าฟังเจอผู้ชายพูดเก่งๆเนี่ยหวานล้อมเก่งเนี่ยหัวใจของผู้หญิงเป็นไง แป๊บเดียว
อ่าฮะ
10 นาที15 นาทีทำไมเอาไม่เอาเนี่ยเอาจนได้
อืมอ่าฮะ
นะครับ
อือฮึ
อันนี้คือเป็นเรื่องที่ว่าในเรื่องของจิตใจด้วยประการหนึ่งฉะนั้นจากตรงเนี้ย แม่บ้านหรือภรรยาเนี่ยก็รับผิดชอบที่นบีว่าวัลมารอะตุรออียะตุนฟีบัยติซาวจิฮาผู้หญิงก็เป็นผู้ดูแลในบ้านของสามีดังนั้นหนึ่งในเรื่องการจัดการที่จะซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ยก็ควรจะระมัดระวัง
อือฮึ
เพราะบางทีสามีเป็นคนหาแต่มันไม่พอเพราะเราผ่อนนี้ยังไม่จบก็ผ่อนนู่นผ่อนนี่ต่อ
อือฮึ
ถ้าเป็นการที่บางทีอาจจะมีความจำเป็นที่จะซื้อเนี่ย ถ้ามันราคามันสูงก็อาจจะดูมือสองที่มันดีที่มันราคามันลดไปนิดนึงก็ช่วยสามี
อ่าครับครับ ครับอือฮึ
จริงๆได้ของใหม่มันดีไหมดี
อือฮึ
สมมติว่าของใหม่เนี่ยสมมติว่ามัน10,000
อือฮึ
แต่ว่าของมือสองก็ดีหน่อยสัก 6,000 7,000มันก็ช่วย
ครับ อือฮึ
save ไปเยอะเนี่ยอาจจะเอามือสอง
อือฮึ
ดูมือสองก่อนได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่าฮะครับ
ก็จะได้เป็นช่วยกันจะได้ไม่ใช่ว่าทั้งสามีภรรยาสามีหามาก็ไม่พอภรรยาก็ผ่อนของ 4-5 อย่างก็ยังไม่หมดอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นหนี้สินกันอยู่
อือฮึ ครับ
นะครับ
ประเด็นแรกที่เราพูดถึงก็คือแม่บ้านอาจจะอ้างถึงความจำเป็นนะแต่ว่าเราก็บอกอย่างที่อาจารย์หาทางออกว่าของมือหนึ่งฐานะเราไม่พอเพียงก็ไปดูของมือสองที่สภาพมันดีหน่อยนี่พูดถึงความจำเป็นนะอาจารย์ แต่ว่าในความจำเป็นนี่ต้องให้ตระหนักถึงความ การเรื่องดอกเบี้ยมาเจือปนสองเรื่องของความเป็นหนี้ที่เราอยู่ในฐานะของคนที่เป็นหนี้เนี่ย
ครับ
เราเป็นชีวิตที่มาปกติแล้วนี่ประการที่หนึ่งที่อาจารย์ประการที่สอง คือโทรทัศน์มีแล้วปรากฏว่ามีอยู่20 นิ้ว
อืม
ข้างบ้านเขามี25 28
อืม
เอาใหม่ผ่อนใหม่เพราะผ่อนนี่ไม่ยากเนี่ย
อืม
ผ่อนไม่ยากก็เอาผ่อนเดือนละ500ก็ว่าไปเอาโทรทัศน์ที่มันใหญ่กว่าไอ้สเตอริโอวิทยุธรรมดาไม่พอต้องเอาสเตอริโอ3ชั้น4ชั้นแบบนี้อาจารย์คือขยับฐานะของตัวเองทั้งที่ไม่มีความพร้อมแต่อยากจะมีของที่มันอาจารย์กลับไปสู่อะไรที่นบีสอนไว้บ้างได้บ้าง
คือเราได้บอกไปในช่วงต้นแล้วว่าศาสนา ของเราเนี่ยสอนให้เรามีความพอเพียง
อือฮึ
และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นแบบอย่างในเรื่องของความพอเพียงความสมถะ
อือฮึ
เอาละเราบอกว่า ถ้าไม่มีโทรทัศน์เนี่ยสมมุติว่าถ้าไม่มีโทรทัศน์
อ่ะ
เราจะถูกสอบสวนไหมว่าทำไมไม่มีโทรทัศน์
อือฮึ
ก็อัลลอฮ์ก็คงไม่สอบสวนเราแต่เรื่องของการศึกษาหาความรู้อะไรเงี้ยอันนี้แน่นอนมันก็ต้องมีการศึกษาหาความรู้
อือฮึ
เอ้าสมมติว่าเอาละมีโทรทัศน์มีแล้วเนี่ย ไอ้ที่บอกว่ามีแล้วก็ดูได้เนี่ยมันไม่พอแล้วจะไปเอาที่ใหญ่กว่าที่มันชัดกว่าที่มันบึ้มกว่ามัน
อืม อือฮึ
เสียงมันไอ้นั่นกว่าเนี่ย
ครับ
แล้วจะต้องเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยอันนี้ไม่สมควรอย่างยิ่ง
อืม
ถามว่าเพราะไอ้ที่มีถ้าถามว่าไม่มีไปสู่การมีไม่มีก็ไม่ได้เป็นไรอะนะหมายถึงว่าไม่ได้บาปอะนะแต่ว่าเอาแหละมาแล้วเอาจริงตอนนี้มีทีวีในเรื่องของศาสนาหลายช่องอ่ะแหละจะได้ศึกษาความรู้ก็โอเค
ครับ ครับ อืม
แต่ที่ จะขยับไปตรงนั้นเนี่ยถามว่าด้วยความจะเป็นอะไรแสดงมันเป็นสิ่งที่เสริม
อือฮึ
แล้วถามว่าสิ่งที่เสริมมันไม่ใช่วาญิบเนี่ย แล้วเราจะเป็นหนี้สินเหรอ
อืม
เราตัวของเราเราก็จะอยู่กับเรื่องของตรงเนี้ยซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างในบ้านเราเนี่ยการค้าการขายโดยเฉพาะกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยมันมีเรื่องของดอกเบี้ยอยู่แล้ว
อาครับ
มีค่าปรับอยู่แล้ว
ครับ
กลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราไปสู่สิ่งที่มันเพิ่มไปจากสิ่งที่เราโอเคมีดูอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่สมควรแล้วที่เราจะไปจ่ายอะไรเพิ่ม
อือฮึ
แล้วมันก็กลายเป็นหนี้แล้วบางทีก็เสี่ยงในเรื่องของดอกเบี้ยหรือว่าค่าปรับเพิ่มเข้ามา
ครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เน้นย้ำว่า ชีวิตของวิถีอิสลามเนี่ยให้อยู่กับความพอเพียงนะอันนี้อาจารย์ถามกลับมาใหม่ว่า ก็ฉันรายได้ฉันดีรายได้ฉันเนี่ยเงินหมุนเวียนเป็นล้านเนี่ย ไอ้ความพอเพียงของคนมีเนี่ยมันแค่ไหนอาจารย์
คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้ริสกีไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ให้ประทานให้ไม่เหมือนกัน คนที่เขาไม่มีอะนะหรือว่าพอมีพอกินเนี่ยโอเคเขาก็ใช้ตามที่เขามี
ครับ
คนที่อัลลอฮ์ให้เยอะกว่าอ้าวเขาจะซื้อของแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นริสกีที่อัลลอฮ์ให้มา
อือฮึ อือฮึ
แต่มันจะต้องไม่ไปเสียในเรื่องของสิ่งที่เป็นวาญิบ
ครับ
แปลว่าซะกาตสมมติว่ามีเงินเป็นล้านแต่ซะกาตไม่จ่ายอันนี้เสียหายอันนี้ผิด
อะฮะ
แต่ถ้าซะกาตก็โอเคครบถ้วน
ครับ ครับ
ซอดะกอฮ์ก็มีอยู่เรื่อยๆ
อือฮึ
เขามีเงินอยู่เขาจะใช้รถที่มันยี่ห้อแพงหน่อยอ่ะเป็นล้านอย่างเงี้ย
อาๆๆอะฮะ อะฮะๆอือฮึ
เอาก็เป็นที่อนุญาต เพราะว่าอัลลอฮ์ให้กับเขาสิ่งวาญิบเนี่ยเขาได้ทำแล้ว
อะฮะ
และสิ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำได้
เขามีเงินล้านใช้รถเบนซ์นี่ไม่น่าเกลียดแต่ถ้าเรามีเงินน้อย
ไม่เป็นไร หมายถึงว่าถ้ามีเงินแล้วก็มันที่จะซื้อได้นะ
ครับครับครับก็คือฐานะนี่เขาพอเพียงที่จะซื้อของเขาได้ก็ไม่ได้เกินฐานะอะไรของเขาไปแต่ถ้ามีคนมีเงินน้อยแล้วไปใช้รถเบนซ์เนี่ยมัน
ครับผม มันก็มีปัญหาสิ
อาฮะ
มันก็จะต้องผ่อนมันก็จะต้องเป็นหนี้ก็ต้องกู้ต้องยืมอะไรต่างๆก็จะ
อะฮะ
ในเรื่องของการเป็นหนี้ด้วยในเรื่องของกู้ก็เป็นดอกเบี้ยด้วยกลายเป็นว่าหลายหลายอย่างที่มันเป็นความผิดอยู่
อืมอะฮะ อย่างเงี้ยใช้ชีวิตแบบไม่พอเพียง
ใช่
คือไม่รู้ฐานะของตัวเองว่าตัวเองมีรายได้เท่าไรและไปใช้ของที่ว่าคือรายได้ต่ำรสนิยมสูงที่เขาพูดกันน่ะนะอย่างเงี้ยไม่สอดคล้องต่ออิสลาม
แต่ถ้าเป็นคนมีแล้วจะใช้ถ้าลดจากระดับตรงนั้น
อือฮึ
ออกก็ยิ่งดี
ครับ
แต่ถามว่าถ้าเขามีเงินและเขาจะซื้อรถยี่ห้อแพง
อือฮึ
กว่าคนทั่วไปแล้วเขาไม่ต้องไปยืมไม่ต้องไปกู้ไปไม่ต้องผิดหลักการ
ครับ อือฮึ อือฮึ
อ้าวได้แต่ถ้ามีตรงนั้นแล้ววาญิบก็โอเค
อือฮึ
ซอดะกอทั่วไปซะกาตก็โอเคซอดะกอทั่วไปก็ทำอยู่ช่วยเหลือองค์กรต่างๆอยู่
อือฮึ
เขาจะมาใช้รถ กับเหมือนกับคนที่มีฐานะปานกลางก็ยิ่งดีครับ
เอางั้นถามใหม่ดีกว่าอาจารย์เพราะว่าถ้าถามเรื่องรถเนี่ยดูมันจะเข้าใจได้ถ้าถามเรื่องเสื้อผ้าอาจารย์ซื้อเสื้อผ้ามาอาจารย์ฐานะอย่างเงี้ยซื้อเสื้อผ้าตัวละ100แต่ว่าคนที่มีตังค์เนี่ยเขาเอ้ยฉันต้องใส่ให้ตัวละ500เนี่ยได้ไหมได้ไหม
ได้ไม่เป็นไรเหมือนกันถ้าเขามีริสกีหรือมีทรัพย์สินเงินทองที่เขาจะซื้อได้
อืม อืม
นะครับแล้วเขาซื้อของเขาในราคาที่สูงกว่าคนอื่นนะ
ครับ
โดยไม่ได้มีเจตนาที่จะโอ้อวดอันนี้ไม่เป็นไร
อืม
ตรงนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการตะกบฏถ้าอยู่ที่เนียดเขาด้วยนะเขาจะซื้อเสื้อผ้าซื้อรถซื้อรองเท้าเขาอยากจะให้เสื้อผ้าเขาสวยอยากจะให้รองเท้าเขาสวย
อืม อืม
และก็ไม่ได้โอ้อวด
อืม
และก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรฟุ่มเฟือยหรือว่าเกินจากที่เขาจะจับจ่ายได้เนี่ย
ครับ
ไม่ที่ว่าใช่เวอร์เกินไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อนุญาต
อืม
แต่ถ้าซื้อมาเพื่อมาโชว์ยี่ห้อเพื่อมาอวดอย่างนี้ไม่ได้อันนี้ก็มีความผิดในเรื่องของการโอ้อวดแล้ว
ครับ ครับ อนุญาตอิสลามอนุญาตให้แต่ไม่ให้โอ้อวดครับ
ครับผม
พี่น้องครับก่อนที่จะจบเบรกแรกตรงนี้ไปเนี่ยผมฝากนิดนึงครับกับข้อคิดว่าใครที่จะสะสมอะไรในวันนี้ครับ เรื่องของท่านอบูซัดดินครับวันหนึ่งมีคนที่มาเยี่ยมท่านอบูซัดดินที่บ้านครับก็สอดสายสายตาแล้วปรากฏว่าไม่พบสิ่งของอะไรในบ้านครับก็เลยเอ่ยปากถามท่านอบูซัดดินว่าอบูซัดดิน ข้าวของเครื่องใช้ของท่านอยู่ที่ไหนล่ะอบูซัดดินบอกว่าอ๋อเรามีบ้าน หลังหนึ่งอยู่ที่โน่นครับแล้วเราได้ส่งสิ่งของดีๆไปไว้ที่บ้านหลังนั้นแล้ว ก็หมายถึงว่าได้ส่งสิ่งที่เป็นดีๆก็เอาไว้ในโลกหน้าแล้วก็คือสะสมสิ่งที่มันเป็นความดีเนี่ยครับไปฝากไว้ณโลกอาคิเราะห์แล้วทีนี้ชายคนที่มาเยี่ยมบอกอบูซัดดินเมื่อท่านต้องมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ท่านก็ต้องมีจำเป็นต้องมีของใช้ในโลกใบนี้อยู่นะ ท่านอบูซัดดินครับก็ตอบบอกว่าแต่ว่าผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้เราอยู่ในบ้านหลังนี้นั่นหมายความชีวิตของเราเนี่ยจะไม่ได้จบแค่ดุนยานี้เราจะต้องไปจบชีวิตในโลกหน้าเพราะฉะนั้นแล้วการสะสมทะเบียนในวันนี้อะไรคือสิ่งที่เราควรจะสะสม มากกว่ากันระหว่างสิ่งที่เป็นความสุขในดุนยากับสิ่งที่จะเป็นการเอื้ออำนวยความสุขให้เราในอาคิเราะห์เนี่ยเราควรที่จะสะสมอะไรฝากพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่บ้านเงินผ่อนในวันนี้ว่า มันพอเพียงกับฐานะของเราอย่างไรกับสิ่งที่เรามีอยู่ในบ้านหลังนี้อะไรคือความสุขที่แท้จริงและอะไรคือโลกที่ถาวรสำหรับเราครับจบเบรกนี้แต่เพียงเท่านี้ครับอินชาอัลลอฮ์ครับเดี๋ยวพักสักครู่กลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการดอกไม้แห่งอิสลามครับ
وأبحري بالدين لا تخشين أمواج البحار.